วันนี้จะพามาดูวิธีการทำไก่ยัดไส้กุ้งนะทุกคน อันดับแรกเราก็เอาปีกไก่นะคะ มาตัดบนตัดล่างแล้วก็เอากระดูกออกนะทุกคน เอากระดูกออกหมดเลยนะ ตัดเอากระดูกออกให้หมดเลยนะ แล้วก็ได้เอาออกหมดเรียบร้อยเราก็เอาไปล้างด้วยน้ำเกลือให้สะอาดนะคะล้างให้สะอาดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราตามด้วยต้นหอม ขิงสามเกลือ เกลือน้ำตาล ผงชูรสเอาไปคลุกๆให้เข้ากัน แล้วเราก็มาเตรียมไส้เลยก็คือเอากุ้งมาแกะกุ้งออกให้ดีนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยซับซับซับแล้วก็เอามาสับ ตอนสับเราต้องใช้สันมีดสับนะคะเตรียมกุ้งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ ก็เครื่องปรุงก็ตามที่เห็นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามายัดใส่ในไก่เลยนะทุกคน แล้วเราก็มาเตรียมน้ำซอสไว้ราดนะคะน้ำซอสก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะเอาไว้ข้างล่างเขียนใต้คอมเมนต์ให้นะคะ เราก็เอาไก่เนี่ยค่ะ ไก่ไปตุ๋นเลยนะคะ ตุ๋นจนสุก ตุ๋นจนสุกให้เรียบร้อย เราก็จะได้ไก่ยัดไส้กุ้งนะ อร่อยอร่อยอย่างนี้เลยค่ะทุก